บางครั้งอาการแปลกๆบางอย่างที่คุณแม่กำลังตื่นตระหนกของทารกแรกเกิดนั้น อาจจะเป็นอาการปกติทั่วไปก็เป็นได้ค่ะ ดังนั้นเรามาดูกันค่ะว่า อาการปกติในทารกแรกเกิดที่คุณแม่มือใหม่จะต้องพบเจอมีอะไรบ้าง 1. อาการแหวะนม อาการแหวะนม อาการที่พบได้ในเด็กทารกแรกเกิดทั่วไปเลยค่ะ นมที่ออกมาจะมีลักษณะเป็นลิ่ม เกิดจากหูรูดกระเพาะอาหารของทารกยังทำงานไม่ดีพอ ทำให้นมไหลย้อนกลับออกมาทางปาก หลังจากเด็กกินนมเข้าไปทุกครั้ง คุณพ่อคุณแม่ควรจับเลอนะคะ จะทำให้ลูกแหวะนมน้อยลง หลังจากอายุ 4 เดือน อาการแหวะนมจะหายไปได้เองค่ะ 2. อาการสะอึก อาการสะอึก สาเหตุเกิดจากการขยายตัวของกระเพาะอาหารหลังจากเด็กกินนมเข้าไป ไปดันกระบังลมทำให้กระบังลมเกิดการหดตัวจนเกิดอาการสะอึก วิธีแก้ไขนะคะก็คือคุณพ่อคุณแม่จับลูกเลอหลังกินนมทุกครั้ง หรือจับนอนหัวยกสูงประมาณ 30 นาที ก่อนที่จะนอนราบค่ะ 3. อาการคลืดคลาดในลำคอเวลากลางคืน เกิดจากหลอดลมของทารกยังไม่แข็งตัว เมื่อทารกนอนหลับในเวลากลางคืน จึงมีเสียงดังคลืดคลาดในลำคอได้ค่ะ 4. อาการบิดตัว อาการบิดตัวนี้บ่งบอกว่าลูกมีกล้ามเนื้อที่สมบูรณ์ แข็งแรง แต่หากลูกบิดตัวแล้ว มีผิวซีดหรือเป็นสีเขียว ต้องรีบพาไปพบแพทย์ทันทีนะคะ เพราะอาจมีอาการชักได้ 5. อาการกระตุกเวลาหลับ อาการกระตุกที่แขนหรือขา และอาจมีอาการกรอกตาร่วมด้วย ในทารกแรกเกิดถือว่าเป็นเรื่องปกติค่ะ แต่หากมีอาการที่ผิดปกตินอกเหนือไปจากนี้ แนะนำให้ถ่ายวิดีโอเพื่อปรึกษาคุณหมอว่าเป็นอาการปกติหรือไม่ค่ะ 6. อาการผิวหนังลอก หลังจากคลอด 48 ชั่วโมง เด็กทารกบางคนอาจมีอาการผิวลอกที่ฝ่ามือ ฝ่าเท้า และที่ลำตัวเป็นขุยได้ค่ะ และหลังจาก 2 สัปดาห์ก็จะหายไปเองค่ะ 7. อาการริมฝีปากแห้งและลอกเป็นแผ่น เกิดจากการดูดนมของทารกทำให้ผิวหนังรอบริมฝีปากของเจ้าตัวน้อยลอกเป็นแผ่นได้ค่ะ และจะหายได้เองเมื่ออายุครบ 1 เดือน 8. อาการผิวหนังลายเหมือนร่างแห เป็นเพราะผิวหนังของเด็กค่อนข้างบาง จึงทำให้เห็นเส้นเลือดที่อยู่บริเวณผิวหนังได้ชัดเจนค่ะ 9. ลูกมีปานเขียวที่ก้น อาการผิวหนังมีสีเขียวเทาหรือสีน้ำเงินดำ จากการมีเมลาโนไซต์กระจายอยู่ในผิวหนัง พบได้ตั้งแต่เด็กอายุแรกเกิดถึง 12 ปี หลังจากนั้นจะค่อยๆหายไปค่ะ 10. อาการเขียวคล้ำที่ใบหน้าหรือเลือดออกในตาขาว จะพบได้ในเด็กทารกที่คลอดทางช่องคลอด หรือมีภาวะคลอดยาก ซึ่งจะหายไปใน 1-2 วันค่ะ โดยไม่ต้องรักษาหรือทายาแต่อย่างใดค่ะ 11. ปานแดงชนิดเรียบ บริเวณที่เกิดปานแดงชนิดเรียบได้บ่อย จะเป็นบริเวณหน้าผาก ผิวหนังบริเวณใต้จมูก และท้ายทอยค่ะ แต่จะค่อยๆหายไปเองเมื่อลูกอายุครบ1 ขวบค่ะ 12. อาการตัวเหลือง อาการตัวเหลืองเป็นภาวะปกติที่พบได้บ่อยในทารกแรกเกิดค่ะ อาการตัวเหลืองมักเป็นในวันที่ 2-3 หลังคลอด และส่วนใหญ่จะหายได้เองไม่เกิน 3 สัปดาห์หลังคลอดค่ะ 13. อาการลูกร้องเวลาถ่ายปัสสาวะ เป็นอาการทั่วไปที่เกิดขึ้นได้กับทารกแรกเกิดค่ะ แต่อาการเหล่านี้จะหายได้เองเมื่อลูกโตขึ้น แต่เจ้าตัวน้อยต้องไม่มีอาการปัสสาวะขัด ฉี่กระปิดกระปอย หรือมีอาการอื่นๆร่วมนะคะ 14. อาการนมเป็นเต้าในทารกแรกเกิด พบได้ทั้งเด็กเพศชายและเพศหญิง เด็กบางคนมีน้ำนมไหลร่วมด้วย อันนี้พ่อแม่ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะจะสามารถหายได้เองเมื่ออายุครบ 6 เดือนขึ้นไปค่ะ 15. ลูกไม่ถ่ายทุกวัน การขับถ่ายของเด็กทารกแรกเกิดไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นทุกวันค่ะ อาจจะวันเว้นวันหรือ 2 วันครั้งก็ได้ แต่ต้องถ่ายเป็นสีเหลืองปกติ ไม่เป็นมูกหรือแข็งเป็นขี้แพะค่ะ 16. ลูกถ่ายอุจจาระบ่อย การถ่ายอุจจาระบ่อยในเด็กทารกแรกเกิดที่กินนมแม่ พบได้เป็นเรื่องปกติค่ะ แต่ควรจะสังเกตอุจจาระต้องเป็นสีเหลืองนวล ต้องไม่เป็นมูกหรือมีเลือดปนนะคะ 17. ลูกมีตุ่มขาวนูนที่หน้า ลักษณะเป็นตุ่มเม็ดเล็กๆ สีขาวหรือเหลืองขุ่น มักขึ้นบริเวณหน้าผาก จมูก แก้ม และคาง เกิดจากการสะสมของโปรตีนบนชั้นผิวหนังกำพร้า มากเกินปกติ แต่ไม่เป็นอันตรายค่ะ จะหลุดหายไปเองค่ะ 18. ลูกมีตุ่มขาวในปาก เป็นภาวะปกติของทารกแรกเกิด อาจมีจำนวนมากน้อยต่างกัน ตุ่มเล็กๆ ไม่มีผลต่อการดูดนมของลูกน้อยนะคะ และจะหลุดไปได้เองค่ะ 19 ลิ้นขาวเป็นฝ้า เกิดจากคราบน้ำนมที่เกาะเป็นคราบอยู่บริเวณโคนลิ้นหรือปลายลิ้น แนะนำให้คุณแม่เอาผ้าอ้อมชุบน้ำต้มสุกสะอาดมาเช็ดบริเวณลิ้น เหงือก และช่องปากของลูกบ่อยๆนะคะ วันละ 2-3 รอบ อาการเหล่านี้ก็จะหายไปเองค่ะ 20 มีติ่งเนื้อยืดออกมาจากช่องคลอด และมีเลือดออกทางช่องคลอด สาเหตุเกิดจากฮอร์โมนของคุณแม่ส่งผ่านทารกมาสู่ลูก ซึ่งตับของทารกยังสลายฮอร์โมนได้ไม่ดีค่ะ เลยทำให้ฮอร์โมนตกค้างอยู่ในตัวของลูก ซึ่งอาการเหล่านี้จะหายเองเมื่อลูกมีอายุประมาณ 1-2 เดือนค่ะ ที่สำคัญนะคะ คุณแม่ต้องหมั่นเช็ดทำความสะอาด ใช้สำลีชุบน้ำเช็ดบริเวณที่มีเลือดออก เพื่อป้องกันการติดเชื้อค่ะ 20 อาการปกติที่สามารถเกิดขึ้นได้กับเด็กทารกทุกคน แต่หากพบว่าลูกมีอาการบางอย่างที่เกิดขึ้นนอกเหนือจากนี้ และไม่แน่ใจว่าปกติหรือไม่ แนะนำให้ไปพบคุณหมอทันทีนะคะ และถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ